สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 24 ตุลาคม ปี 2022 นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 13 เวลาตี 2 เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบกับบอร์นมัธคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์ HD 1 โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 11 เวลาตี 2 เซลตาบิโกจะพบกับเกตาเฟ่คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 11 เวลา 23นาฬิกา30 นาทีเครโมเนเซ่จะพบซัมโดเรีย และเวลาตี 1:45ซัสโซโลจะพบกับเวโรนาทั้งสองคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 10 เวลาตี 2:15 นาทีลีโออาฟจะพบกับปอร์ติโมเนเซ่ โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลีกาสเปนในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 12 เวลาตี 2 เรอัลโอเบโดจะพบกับมาลากา และโปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ 10 เวลาตี 1ครึ่งอัสโคลีจะพบกับกายาลีนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ